แก้วสุดท้ายพอดีครับโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ นมสด เสร็จแล้ว อันนี้นมสดทางร้านเราเองนะครับผมเป็นสูตรหมดแล้วสตรอเบอรี่ก็หมดมะพร้าวก็หมด อะโวคาโดก็หมด เหลือแค่นี้แหละ ผลไม้อัดมาแน่นๆ แต่หมดแล้วฮะพ่อค้าแม่ค้าก็กลับกันแล้วตอนนี้ เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ถนนคนเดินนครพนมนะครับผม ร้านเราจะอยู่หน้าร้าน ลีลารวยนี่แหละ ข้างหลังก็จะเป็นผับนะ เป็นผับเลย หน้าไปนู่นเลย ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับวันสุดท้าย ก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันเด้อพรุ่งนี้ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับขอบคุณมากครับ